สนับสนุนโดย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้านดื่มได้ทุกวัน
True ห้า จี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
นายกรัฐมนตรีพอใจติดเชื้อลดแต่ยังต้องคุมเข้มต่อเตรียมคลายล็อกดาวน์เฟสสองห้างสรรพสินค้าเปิดได้ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นตัวเลขที่จะทะลุไปมากมายไปกว่านี้ สิบเจ็ด พฤษภาคมก็จะเป็นการเริ่มของมาตรการของระยะที่สองมาตรการผ่อนปรนระยะที่สองไปนะครับ
สมคิดจาตุศรีพิทักษ์รับเศรษฐกิจโลกทรุดย้ำคนรวยคนจนต้องช่วยกันประคองให้เศรษฐกิจไทยไปต่อได้ เตือนชาวบ้านระวังแก๊งหลอกให้นำสิทธิ์ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มในบัตรคนจนมาแลกสินค้าชี้ผิดเงื่อนไขการใช้บัตร ติดตามทุกประเด็นใน ที เอ็น เอ็น ข่าวดึกกับนิรัชยาหมอนทอง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ที เอ็น เอ็น ข่าวดึกนะคะ เราพบกันค่ำคืนนี้ค่ะ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับดิฉันนิรัชยาหมอนทองนะคะ เรายังคงรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจ ทั้งในและต่างประเทศให้ได้ติดตามรับชมกันต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ นอกจากทางหน้าจอช่อง สิบหก แล้วนะคะ เรามี Facebook Live ค่ะ เข้าไปดูได้นะคะ ผ่านทางเพจ ที เอ็น เอ็น Live ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True for You ค่ะ ร่วมชมร่วมแชร์ ร่วมส่งความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ ตลอดทั้งรายการนะคะ หรือจะรับชมสดผ่านทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ได้อีกหนึ่งช่องทาง และติดตามข่าวสารคลิปที่น่าสนใจย้อนหลังผ่านทาง YouTube ที เอ็น เอ็น Thailand ได้ค่ะ วันนี้เนี่ยถือว่าทิศทางการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ในประเทศวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ สาม รายไม่มีผู้เสียชีวิต เพราะฉะนั้นในไทยจะมีผู้เสียชีวิตสะสมรวม
เป็นเลขที่
ห้าสิบห้ารายค่ะ
เราก็อยากให้เหตุการณ์นี้นานๆนะครับ
และมีข่าวดีถ้าสถานการณ์ยังคงดีแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ไปตลอดทำให้ป่วย ยังรักษาอยู่ตอนนี้
สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้สบคอาจจะพิจารณาผ่อนปลน
เหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้ารายควอรันทีน โดย
ให้ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าต่างๆ
ผู้โดยสารที่กลับมาพร้อมกันนั้น เป็นลำเดียวมา
กลับมาเปิดให้บริการได้ นี่คือข้อมูลภายหลังการแถลงของคุณหมอทวีสินวิษณุโยธิน
มี เป็นถือว่าเป็นที่ ทางประเทศ ต่างๆนะ
โฆษกสบคค่ะ เปิดเผยภาพรวมการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยลดลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สองแล้ววันนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อสามคนเป็นหญิงอายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดยะลาค่ะสัมผัสกับผู้ป่วยซึ่งเดินทางกลับมาจากมาเลเซียส่วนอีกสองคนเป็นชายที่เดินทางมาจากประเทศคาซัคสถานแล้วก็เข้า state quarantine ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คนรักษาหายแล้ว สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คนซึ่งวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการสบคท่านก็แสดงความพอใจที่ภาพรวมการติดเชื้อลดลงแต่ยังคงต้องคุมเข้มและให้ความสำคัญเรื่องของการควบคุมการระบาดในช่วงคลายล็อกทั้งระยะที่หนึ่งและต่อเนื่องระยะที่สองรวมทั้งป้องกันไม่ให้มีการนำเชื้อจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยด้วยค่ะ
ทุกภาคส่วนนะครับให้ความสำคัญและดูแลช่วงระยะการเปลี่ยนผ่านในเฟสต่างๆอย่างเข้มงวดรวมทั้งลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิดนะครับในภาคส่วนต่างๆโดยท่านผอ.ได้กล่าวขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ทุกคนที่มีส่วนที่ทำให้เกิดความสำเร็จนี้และก็เห็นว่าสถานการณ์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับแต่ก็ยังต้องดำเนินการในเชิงรุกพร้อมทั้ง ดูแลอย่างเข้มงวดนะครับทั้งนี้ในการเข้าออกต่างประเทศผ่านช่องทางต่างๆยังขอให้ควบคุมดูแลไม่ให้มีการนำเชื้อเข้าจากต่างประเทศและต้องมีการทำเรื่องของ state quarantine หรือ local quarantine ที่เรียกว่า สถานที่ที่รัฐ สถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับอันนี้มีความสำคัญและมาตรการการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด
และจากการประชุมสบควันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ก็ได้ประเมินผลการคลายล็อกดาวน์ระยะแรกซึ่งเริ่มเมื่อวันที่สามพฤษภาคมและจะครบกำหนดสิบสี่วันในวันที่สิบหกพฤษภาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการประเมินต่อเนื่องเพื่อคลายล็อกดาวน์ระยะที่สองซึ่งจะเริ่มขึ้นสิบเจ็ดพฤษภาคมอย่างเช่นศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าร้านค้าในห้างสรรพสินค้าด้วยเพราะฉะนั้นภายหลังการประชุมได้ข้อมูลอย่างไรบ้างลองไปฟังค่ะ
ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นตัวเลขที่จะทะลุไปมากมายไปกว่านี้ สิบเจ็ด พฤษภาคมก็จะเป็นการเริ่มของมาตรการของระยะที่สองมาตรการผ่อนปรนระยะที่สองไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีที่ เราต้อง ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะถึงในวันที่สิบเจ็ดนี้ทุกท่านต้องช่วยกันวันนี้วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดถ้าท่านทำกันอย่างดีๆวันที่สิบเจ็ดคืออีกสิบวันข้างหน้าเราก็จะเข้าสู่มาตรการระยะสองได้ระยะสองก็คงจะเป็นกิจการขนาดใหญ่ขึ้นมีคนเข้าไปพลุกพล่านมากขึ้นถ้าอย่างนี้กิจการขนาดเล็กๆที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเราเปิดแล้วไม่ทำให้การติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากมายเอ่ออย่างที่เราเอ่อไม่ต้องการให้เกิดเนี่ยระยะที่สองก็จะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับทุกๆท่านนะครับขึ้นอยู่กับทุกๆท่านทั้งผู้ประกอบการทั้งประชาชนผู้ใช้บริการต้องขอความร่วมมือทุกๆท่านช่วยกันด้วยนะครับ
และแนวทางการจะเปิดห้างสรรพสินค้าแบบ New Normal สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ ทางห้างจะต้องวางหลักเกณฑ์ป้องกันอย่างเข้มงวด เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเบื้องต้น ทางผู้ประกอบการต้องออกมาตรการเช่น หนึ่ง จำกัดจำนวนคนที่จะเข้าไปใช้บริการตามขนาดของห้าง สอง เจ้าหน้าที่ต้องตรวจวัดอุณหภูมิไม่ให้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส และจัดเจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือสาม ต้องจัดเต็นท์หรือพื้นที่พักคอยในการคัดกรองคนที่อยู่ด้านนอก เมื่อถึงเวลาก็ให้จัดการทยอยคนเข้าไปตามช่วงเวลาที่กำหนดเอาไว้ โดยจะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า สี่ จำกัดให้อยู่ในห้างได้ไม่เกินคนละสองชั่วโมง ห้า ให้ผู้ใช้บริการลงทะเบียนเช็คอินผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อตรวจสอบว่าอยู่ในห้างกี่นาที หก ร้านอาหารต้องจัดโต๊ะแบบเว้นระยะ จำกัดเวลาการรับประทานอาหาร สี่สิบห้า นาที เจ็ด ร้านค้าต้องจัดที่นั่งรอรับบริการด้านนอก แปด ห้ามจัดรายการนาทีทองชิงโชค เก้า ปิดโซนเสี่ยงอย่างเช่นสวนสนุก สวนน้ำ ฟิตเนส และ สิบ ค่ะ ต้องเพิ่มมาตรการการทำความสะอาด สุขา อุปกรณ์ พื้นผิวสัมผัสทุกๆชั่วโมงซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างของมาตรการคลายล็อกดาวน์ หากจะให้ห้างสรรพสินค้ากลับมาเปิดให้บริการได้นะคะ ส่วนที่มีการแสดงความเป็นห่วงหลังตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลง และพบบริษัทเอกชนเริ่มกลับมาทำงานตามปกติ ลดกิจกรรมการ work from home ก็ทำให้มีผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าในช่วงเวลาเร่งด่วนเพิ่มมากขึ้น ล่าสุดค่ะทางรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ก็ได้จัดระเบียบการเดินทางเพื่อปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างในการเดินทาง หรือ Social Distancing โดยแนะนำผู้ใช้บริการให้เผื่อเวลาเดินทาง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาขณะใช้บริการ จัดการวัดอุณหภูมิร่างกายห้ามเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสจัดระเบียบเว้นระยะห่างของผู้โดยสารอย่างน้อย หนึ่ง เมตร บริเวณสถานที่จำหน่ายตั๋ว ชานชาลา และในขบวนรถไฟฟ้าค่ะ ก็เห็นได้นะคะทั้งกรณีของรถโดยสารสาธารณะรวมไปถึงถ้าสังเกตอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยรถที่วิ่งอยู่บนท้องถนนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวแต่ถ้าทุกคนร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการที่ทางการรณรงค์อย่างเคร่งครัดก็เชื่อว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้เปิดเผยถึงแนวทางมาตรการเชิงรุกในการตรวจคัดกรองผู้ป่วยติดเชื้อ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศตั้งเป้าเอาไว้จะตรวจให้ได้ สี่แสน ตัวอย่างภายในเดือนมิถุนายนนี้และตอนนี้เนี่ยตรวจไปแล้วทั้งสิ้นนะคะ
ก้อนข้อมูลอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น นะครับระบบเฝ้าระวัง
สองแสนสามหมื่น ตัวอย่างด้วยกันทางอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยเปิดเผยถึงการเดินหน้าตรวจในเชิงรุก
สมมติว่า จะเป็นศูนย์
เพื่อค้นหาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แม้ว่าตอนนี้จำนวนผู้ป่วยจะลดลงแล้ว
ส่วน ก้อนข้อมูลอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น
โดยสัปดาห์หน้าจะแจกวัสดุอุปกรณ์การตรวจเชิงรุก
นะครับระบบเฝ้าระวัง
ไปยัง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเพื่อตรวจให้ได้ สี่แสน ตัวอย่างและยืนยันนะคะว่าทางกรมควบคุมโรคสามารถควบคุมโรคได้ดีแม้จะเริ่มมีการผ่อนปรนแล้วก็ตาม ขณะเดียวกันค่ะยังเตรียมส่งคู่มือมาตรการเสริมแจกไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดด้วยเพื่อให้ปฏิบัติเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็คาดหวังว่าทุกคนจะอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ได้จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดทั่วโลกจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติและย้ำด้วยนะคะว่าทุกคนควรปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขก็คือการสวมหน้ากากอนามัยไม่รวมตัวกันและปฏิบัติตามหลักการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด และนอกจากนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีซึ่งมี สามสิบเก้า จังหวัดที่ไม่มีรายงานผู้ป่วยในช่วง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่นเพชรบุรี กาญจนบุรี จันทบุรี นครนายก ประจวบคีรีขันธ์ ระยอง เชียงใหม่ เชียงราย อุทัยธานี กาฬสินธุ์ อุดรธานี และหนองคายค่ะ ขณะที่ทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมมือกันในการฝ่าวิกฤตครั้งนี้พร้อมขอร้องนะคะว่าต้องตั้งการ์ดกันตลอดเวลาวินัยของทุกคนถือเป็นการช่วยเหลือชาติที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งนอกจากนี้ยังขอบคุณเหล่าอสมที่ทำงานกันอย่างต่อเนื่องแต่มีข่าวว่าบางแห่งยังไม่ได้รับค่าตอบแทนแบบเต็มจำนวนซึ่งตัวของคุณอนุทินก็บอกว่าขอยืนยันเลยว่าอสมได้รับค่าตอบแทนแล้วและจากการสอบถามข้อเท็จจริงก็ทราบว่ากรณีของบางพื้นที่เกิดข้อผิดพลาดเรื่องการโอนเงินแต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะทางนายกอบจหนองคายคุณยุทธนา
จังหวัดหนองคายถือว่าสุดยอดแล้วครับ ที่สามารถทั้งควบคุมโรค
ศรีตบุตรค่ะก็ไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจการปฏิบัติงานของอสม
ทั้งที่รักษา และทั้งที่ทำในเรื่องของสังคม
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองหนองคายโดยอสมเหล่านี้เป็นกำลังหลักในการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงเพื่อไปตรวจผู้ที่อยู่ระหว่างการกักตัว
เพราะว่าการที่เจ็บป่วยแล้วกลับไปอยู่บ้าน
สิบสี่ วันพร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องโดยก่อนหน้านี้ก็ได้จัดหาอุปกรณ์การสนับสนุนภารกิจของอสม ในการทำงานเชิงรุกแบบเคาะประตูบ้านทุกหลังเพื่อป้องกันเจ้าหน้าที่ไม่ให้เสี่ยงต่อการรับเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ต้องชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เหล่าอสมบุคลากรทางด้านการแพทย์ทั่วทั้งประเทศด้วยนะคะเพราะว่าเป็นด่านหน้าในการต่อสู้กับไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศขณะนี้ค่ะ ทีนี้เองมีหนึ่งประเด็นที่หลายคนกังวลและเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าโควิด สิบเก้า กระทบกับภาวะเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกมากน้อยแค่ไหนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้ให้สัมภาษณ์ไปบอกว่าคาดว่าเศรษฐกิจไทยจะอยู่ในช่วงการชะลอตัวต่อเนื่องประมาณ เก้า เดือนวันนี้รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ประชาคมโลกเองเขาก็ได้รับผลกระทบเราจะไม่ได้รับผลกระทบมันก็เป็นไปไม่ได้เพียงแต่บอกแบบนี้ไม่ได้อยากให้ตื่นตระหนกอยากให้ทุกคนเนี่ยเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมกับภาวะเศรษฐกิจที่เราจะต้องเผชิญในอนาคตนั่นเองค่ะแต่ขณะเดียวกันการเร่งแก้ไขปัญหารับฟังสถานการณ์ในแต่ละภาคส่วนเนี่ยท่านนายกก็เดินสายรับฟังความเห็นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะอย่างวันนี้เนี่ยก็เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายท่ามกลางการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ประชุมก็ได้รับทราบความคืบหน้าหลายกิจกรรมอุตสาหกรรมที่เดินหน้าไปได้เร็วทั้งในประเทศและความร่วมมือกับต่างประเทศเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนแม่บทที่มีค่ะส่วนการเตรียมแนวทางฟื้นเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทางดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไทยต้องเตรียมแผนรับมือให้ดีที่สุดและการที่ภาคเอกชนให้ความร่วมมือกับรัฐบาลก็เป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะการจ้างงานในประเทศท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ตกต่ำโดยเฉพาะประเทศขนาดใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกานี่ถือว่าหนักมากค่ะเมื่อทุกคนมาช่วยกันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีไม่ว่าจะรวยหรือจนเพราะตอนนี้บ้านเมืองต้องการความร่วมมือของคนในชาติฟังการให้สัมภาษณ์ของดรสมคิดค่ะ
ยิ่งร่วมมือเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ
ถือว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เราเรียกว่าฟื้นฟูประเทศได้แล้วหรือยังคะ
ผมว่าช่วงนี้เนี่ยทุกคนต้องเข้ามาช่วยกันนะ
ค่ะ
เศรษฐกิจโลกไม่ดีมากๆนะ
อือฮะ
โดยเฉพาะประเทศใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ยตอนนี้หนักเลย
ค่ะ
ฉะนั้นผมคิดว่าทุกคนต้องมาช่วยนะ ประคองกันไปให้ได้
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเรื่องการจ้างงานเนี่ย ให้คนมีงานทำว่าทุกคนมาช่วยดีแล้วล่ะนะครับไม่ว่ารวยหรือจนตอนนี้เนี่ยผมว่าบ้านเมืองต้องการ
อื ม
ความร่วมมือทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ขณะที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
ด้านคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็เปิดเผยถึงมาตรการผ่อนปรนด้านเศรษฐกิจในประเทศในด้านต่างๆทั้งที่ยังมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า บอกว่าไทยเนี่ยควรจะฟื้นตัวให้ได้ก่อนซึ่งรัฐบาลมีนโยบายมุ่งดูแลสถานการณ์ภายในประเทศทั้งปัญหาด้านสุขภาพและเศรษฐกิจก็ต้องดูแลควบคู่กันไปค่ะพร้อมย้ำว่าไทยจำเป็นต้องสร้างนักธุรกิจส่งออกรุ่นใหม่โดยใช้การอบรมทางออนไลน์โดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็จะมีการเปิดเพิ่มอบรมออนไลน์เพื่อให้สามารถส่งออกออนไลน์และการค้าขายออนไลน์ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะคะแล้วก็วิถีชีวิตในหลากหลายกิจกรรมด้วยกันค่ะแม้กระทั่งในภาคการส่งออกเองเนี่ยการส่งออกออนไลน์เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีบทบาทที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งคุณจุรินทร์ก็บอกว่าตรงนี้แหละที่เราน่าจะไปส่งเสริมแต่ถ้าจะให้ทุกคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติจริงๆมีการพูดถึงวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่จะเป็นทางออกและเป็นความหวังที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้เร่งเดินหน้าในการพัฒนาวัคซีนทดลองกันไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสอง ชนิดแล้วค่ะเนเธอร์แลนด์เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการทดลองวัคซีนที่สามารถไปปกป้องเซลล์ไม่ให้เซลล์ถูกทำลายจากไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แล้วค่ะส่วนไทยก็มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยนะคะว่าไทยได้ร่วมมือกับจีนในการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า และยืนยันว่าทั้งสองชาติต้องได้ประโยชน์ร่วมกันติดตามความคืบหน้าทั้งหมดได้ในช่วงนี้ค่ะ ติดตามความก้าวหน้าในประเทศไทยกันก่อนเลยนะคะทางคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะได้เปิดเผยถึงการศึกษาและพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยบอกว่าขณะนี้ได้มอบหมายให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติไปหารือกับมหาวิทยาลัยต่างๆและลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศจีนในการศึกษาและวิจัยวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ร่วมกันพร้อมทั้งได้เชิญนายแพทย์นครเปรมศรีซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติมาพูดคุยสอบถามในเรื่องนี้แล้วและเน้นย้ำนะคะว่าการทำ เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวไทยจะต้องไม่เสียเปรียบและขอให้ศึกษาข้อกฎหมายให้ดีและทั้งสองฝ่ายต้องเข้าถึงวัคซีนพร้อมกันและเกิดความยุติธรรมเท่ากันค่ะ ส่วนการพัฒนาวัคซีนในต่างประเทศนะคะล่าสุดนักวิจัยจากทางมหาวิทยาลัย Utrecht University ของเนเธอร์แลนด์ค่ะเขาเปิดเผยถึงความก้าวหน้าในการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยได้ดำเนินการกับกระบวนการที่เรียกกันว่า culture cells หรือเพาะเลี้ยงเซลล์ที่เป็น antibody cells ขึ้นมา ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายที่มีคุณสมบัติพิเศษเขาเพาะเซลล์นี้ขึ้นมาเพราะเขาบอกว่ากระบวนการในการสร้าง culture cell นี้ค่ะจะเป็นการต่อยอดจากองค์ความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาเซลล์โปรตีนของไวรัสซาร์สซึ่งเป็นสายพันธุ์โคโรนาเช่นเดียวกันกับโควิด สิบเก้า สำหรับ Antibody Cells ตัวนี้นะคะมีความสามารถในการเข้าไปจับที่ตัวโปรตีนของเซลล์บนหนามเซลล์ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งวิธีนี้จะทำให้หนามของไวรัสดังกล่าวไม่สามารถเกาะกับเซลล์ของมนุษย์ได้เมื่อไวรัสไม่สามารถเกาะกับเซลล์ของมนุษย์ได้จึงทำให้ไม่เกิดการติดเชื้อนั่นเอง สำหรับการฉีดวัคซีนเพื่อไปกระตุ้นร่างกายให้มีการสร้างแอนติบอดีแบบนี้นะคะจึงเป็นการปกป้องเชื้อไวรัสได้ดีในระดับเซลล์เลยทีเดียวขณะที่ขั้นตอนต่อไปก็คือการทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างเพื่อไปค้นหานะคะว่ามนุษย์สร้างแอนติบอดีเซลล์แบบนี้ขึ้นมาในปริมาณมากพอที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่แล้วก็จะมีการทดสอบผลข้างเคียงด้วยว่าแอนติบอดีเซลล์ที่สร้างขึ้นมาในห้องทดลองจะส่งผลข้างเคียงกับเซลล์ของมนุษย์ที่สร้างขึ้นมาตามธรรมชาติหรือไม่โดยกระบวนการในการทดสอบกับมนุษย์จะต้องใช้เวลานานอีกหลายเดือนและนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของเนเธอร์แลนด์ค่ะ ส่วนที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะสำนักข่าว เอ็น เอช เค รายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นมีแนวโน้มจะเร่งอนุมัติยาต้านไวรัสเรมเดซิเวียเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันกับสหรัฐที่ไฟเขียวให้ใช้ยาตัวดังกล่าวรักษาผู้ป่วยเป็นกรณีฉุกเฉินไปแล้วโดยตอนนี้นะคะทางทีมที่ปรึกษาของรัฐมนตรีสาธารณสุขญี่ปุ่นอยู่ระหว่างการหารือเพื่อพิจารณาอนุมัติให้ใช้ยาเรมเดซิเวียรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการรุนแรงเท่านั้น โดยข้อมูลระบุค่ะว่ายาเรมเดซิเวียนี้มีประสิทธิภาพในการรักษาโควิด สิบเก้า ได้ดีสามารถช่วยให้ผู้ติดเชื้อฟื้นตัวได้เร็วกว่าถึงร้อยละสามสิบเมื่อเทียบกับการรักษาปกติช่วยลดระยะเวลาการฟื้นตัวจากโรคเฉลี่ย สี่ วันหรืออาการผู้ป่วยจะดีขึ้นภายใน สิบเอ็ด วันเมื่อเทียบกับการรักษาตามปกติที่ต้องใช้เวลาราว สิบห้า วันแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ผู้ป่วยติดเชื้อมีสถิติเสียชีวิตลดลงแต่ก็อาจจะมีผลข้างเคียงทำให้ไตวายได้ผลข้างเคียงตัวนี้แหละค่ะที่แพทย์ทั่วโลกเขายังคงแสดงความเป็นห่วงทำให้ยาเรมเดซิเวียไม่สามารถอนุมัติใช้ได้เป็นการทั่วไปนะคะ ขณะเดียวกันค่ะทางด้านบริษัท Gilead Science ของสหรัฐซึ่งเป็นผู้ผลิตและเป็นเจ้าของสิทธิบัตรยาเรมเดซิเวียร์ในสหรัฐรวมไปถึงหลายประเทศเขากำลังหาทางให้บริษัทเร่งผลิตยาเรมเดซิเวียร์ออกมาให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สามารถเข้าถึงยาตัวนี้ได้เร็วที่สุดส่วนญี่ปุ่นเนี่ยมียาตัวนี้อยู่ค่อนข้างจำกัดเนื่องจากสำรองไว้สำหรับโรงพยาบาลที่ต้องดูแลผู้ป่วยโควิดที่อาการรุนแรงเท่านั้นนั่นแปลว่าญี่ปุ่นกำลังจะดำเนินรอยตามสหรัฐแนวทางเดียวกันก็คือใช้ยาเรมเดซิเวียร์ซึ่งเป็นยาต้านไวรัสมาดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อาการรุนแรงเท่านั้นค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะเรื่องของค่าไฟฟ้าของประชาชนในฤดูร้อนแบบนี้ประกอบกับต้องอยู่บ้านนานๆค่ะค่าไฟเนี่ยสูงมากการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
เมื่อบริษัทต้องเปลี่ยนบ้านพนักงานให้เป็นออฟฟิศ Work from home อุปกรณ์ต้องดี ฟังก์ชันต้องครบเพื่องานที่สมบูรณ์แบบ We Work for Bit จาก True Business ครบเซตเรื่อง Work from home.